อันนี้ยำ ยำอะไรครับเจ๊
ยำรวม
ยำรวมนะ นี่ตอนนี้เวลา เดี๋ยวให้ดูเวลานะ ให้ดูเวลานะ เดี๋ยวให้ดูเวลานะ กี่ทุ่ม กี่ทุ่ม ตอนนี้เราถ่ายกันตอนกี่ทุ่ม 4 ทุ่มกว่าจะ 5 ทุ่มนะครับ ลูกค้าก็ไม่หยุดเข้า เจ๊ก็ทำไม่หยุดเหมือนกันนะครับ ของหมดแล้วนะ ของหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูถาดของ เหลือนิดหน่อย นิดหน่อย นี่นะ ไข่ปูยังเหลืออยู่นะ จะหมดแล้วนะ เกลี้ยงแล้วนะครับ นี่นะ ให้ดูของนะ เดี๋ยวมาดูเมนูต่อไปนะครับ เมนูอะไรครับเจ๊
นี่ยำวุ้นเส้นนะคะ
อันนี้ยำวุ้นเส้นนะ ลูกค้ามาว่าจะเก็บร้านก็เก็บไม่ได้นะ วัตถุดิบก็หมดแล้วนะ เดี๋ยวพาสาดไปดูวัตถุดิบนี้ เกลี้ยงแล้วนะครับ นี่นะ ตอนเก็บร้านนะ ไข่ปูหอยนางรมเหลือนิดเดียว หมดแล้วนะครับ แมงดาเหลือสองตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูเจ๊ยำต่อนะครับ เน้นย้ำนะ มะนาวสดแท้ 100% นะครับ นี่นะ ผ่ากันเน้นเห็น คั้นกันเน้นเห็นนะครับ นี่นะ ใช้มะนาวสดๆ กันเน้นเห็นเลยนะครับ ตามด้วยน้ำตาลเคี่ยวสูตรพิเศษนะครับ อันนี้ลูกค้าเข้ามาชุดสุดท้ายแล้วนะ ว่าจะปิดไฟลูกค้าเข้ามาพอดีนะครับ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับ ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ นี่ยำวุ้นเส้น จุกๆ เหมือนเดิมนะ ลูกค้าบอกมีอะไรก็ใส่ไปนะครับ ใช่ไหมเจ๊
ใช่จ้ะ
วุ้นเส้นรวมมิตรนะ หมดแล้วนะ เป็นลูกค้าประจำครับ เลยต้องจัดให้นะครับ สามยำก่อนกลับบ้านนะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะมาลองได้นะครับ ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ นี่มะนาวคั้นกันเห็นๆ นี่เป็นไง จวดเข้าไปครับ นี่เพิ่งจะมีเวลาถ่ายนะ ยุ่งตั้งแต่ตอนเย็นคนเยอะมากครับ นี่ถ่ายก่อนจะเก็บร้านนะ 5 ทุ่มแล้วนะตอนนี้
ทำแล้วค่ะ
ทำแล้วครับ
ค่ะ
กลัวกินไม่หมดมันใหญ่ ขอบคุณนะครับ
นี่ยำหอยนางรมนะ
ตะวันเอาของไข่นะพี่เจ๊
ดูหอย ดูหอย หอยเจ๊เปิ้ลวันนี้
หอยใหญ่มากค่ะ
อลังการ หอยเจ๊วันนี้ใหญ่มากนะครับ ต่อด้วยยำสามไข่นี่หมดแล้วนะนี่เจ๊หยิบมาเหลือตัวสุดท้ายนะ
ไปพร้อมให้เลยเราจะ ร้อยมัน
นี่หอยนางรมเดี๋ยวมาดูยำสามไข่ต่อนะครับ หมดนี่ก็จะปิดไฟหนีลูกค้าแล้วนะเจ๊บอกไม่ไหวแล้วครับวันนี้ทั้งวันนะครับ ยังไม่ได้นั่งเลยนะครับ สาดกันมายาวๆเลยนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ คอยอัปเดตร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์มาให้ดูตลอดนะ เจ๊หาอาวุธนะครับหามีดงัดแมงดาขายจนมีดหายไปแล้วนะครับ <laughs> นี่เดี๋ยวดูแมงดาตัว เหลืออีกตัวเดียว ดูไข่ดูไข่ แน่นไม่แน่นแน่นไม่แน่น แน่นเหมือนเดิมนะนี่นะเป็นไง นี่ นะครับมาถ่ายตอนเก็บร้านให้ดูเลยครับพอดีลูกค้าเข้าครับ ของเราก็หมดกันแล้วนะครับเหลือแค่นี้นะครับเกลี้ยงเลยนะครับ เดี๋ยวดูเมนูสุดท้ายนะครับ นี่มาเก็บคลิปให้ดูตอนเก็บร้านเลยนะครับ ยำสามไข่ ไอ้ยำสองไข่ใช่ไหมครับเจ๊
สองไข่
สองไข่นะ มีไข่แมงดาไข่ปูนะครับ ที่เหลืออยู่นะครับ
ที่แรกก็จะ3ค่ะแต่นี่ไข่ปลาริเซียวหมดไปแล้วค่ะ
ที่แรกลูกค้าจะสั่ง3ไข่นะเหลือแค่2ไข่ลูกค้าบอกก็กินเหมือนเดิมนะครับ
<laughs>
ของแซ่บใครจะไม่มาลองครับ นี่ นะยำสองไข่100 บาทนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับขอบคุณครับ